คาดจะเอาที่ติดเอาดินออกนะ เย็นไหมลมเย็นไหม ลมเย็นไหมคะ อีกเล็บเดียวเล็บเดียวลูก หอมแม่ก่อน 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 โอ้ โอ้เลย
นี่เถอะ
เนี่ย เดี๋ยว
อ้าวคุณแม่ตัดเล็บให้น้องมีตังค์นะครับโอ้โหใส่ชุดสวยยังไงต้องตัดเล็บเนี่ยลูก
ใจช่วย
สวยไหม
วิวิ ฮะ
สวยไหมคะ
วิ
ตัดเล็บก่อนนะลูกแต่อีกเล็บเดียว อีกเล็บเดียว
มีคะเขาเขา
เดี๋ยวอยู่เฉยๆสิอยู่เฉยๆ อ่ะมือนี้ลูกมือนี้มือนี้นะคะ
จะบี จะ
โอ้โหขี้ดินเต็ม